รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับแฟนๆทางช่อง T Sports เจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬาและแฟนๆของพี่เชาเชาวลิตย่อมดอนตรงนี้วันนี้เรายกพลไปภาคอีสานกันครับตำบลที่อยู่ห่างจากจังหวัดและไกลจากศูนย์กลางของความสะดวกสองวันเราปักหลักตรงนี้อบต.บ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมงานและพี่เชาชาวลิตย่อมดอนครับมาอยู่ที่ตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมพื้นที่ตรงนี้นะครับตำบลบ้านค้อเนี่ยติดกับจังหวัดสกลนคร นะครับแล้วก็ห่างจากจังหวัดนครพนมค่อนข้างจะไกลเหมือนกันแต่ว่าเป็นพื้นที่ของจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้กิจกรรมภารกิจนะครับของพี่เชาและทีมงานเนี่ยจะไปตามดูนะครับการฝึกฟุตบอลขั้นพื้นฐานเด็กทั้งหมดสองร้อยคนนะครับกับทางด้านอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยคำรณสำราญพันธ์โค้ชแมวโจ้ห้าหลาสลายุทธชัยคำดีโค้ชชายธนกรกิติธรรมและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เป็นจิตอาสาในการสอนฟุตบอลเด็กสองวันเต็มๆนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามบรรยากาศนะครับว่าในช่วงเช้าบ่ายเย็นเป็นอย่างไรวันนี้เด็กสองร้อยคนกำลังรับเสื้อลงทะเบียนกันมาจากหลายโรงเรียนเป็นโครงการของอบต.ร่วมกับศิษย์เก่านะครับคุณอุเทนจำปาที่จัดโครงการนี้นะครับจุดที่พี่เชาอยู่ตรงนี้เป็นวัดป่าสุทาวาสนะครับติดกับโรงเรียนและก็บ้านเรือนประชาชนนะครับเป็นต่างจังหวัดที่มีความอบอุ่นอีกหนึ่งอบต.นะครับในส่วนของวัดนี้นะครับก็มีความสวยงามนะครับก็ลองแวะมาดูนะครับทางด้านอบต.บ้านค้อนะครับ การฝึกฟุตบอลของเยาวชนจำนวนสองร้อยคนจะมีขึ้นสองวันวันนี้เป็นวันแรกและวันที่สองนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษนะครับวันนี้ทีมลูกหนังติดล้อของเราก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับต้องติดตามนะครับดังนั้นพี่เชาก็ขออนุญาตบอกแฟนๆทางช่อง T Sports เจ็ด สองวันในการเกาะติดบรรยากาศการฝึกฟุตบอลนะครับที่โรงเรียนบ้านค้อวิทยาคมตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะติดเนี่ย หนึ่งนะครับเราต้องมีวินัยกับตัวเอง รายละเอียดเราก็ลงมาวันหนึ่งเนี่ยเราต้องติดบอลให้ได้ทุกวันวันอย่างน้อยวันละสองชั่วโมงนะต้องมีการสัมผัสบอลทุกวัน นะ
ที่เห็นและมีแรงบันดาลใจอยากจะไปเล่นสนามศุภชลาศัย นะครับเห็นฟุตบอลที่เขาถ่ายทอดกรุงเทพคริสเตียนสวนกุหลาบวิทยาลัยกรุงเทพศิรินทร์อัสสัมชัญให้เขาเล่นบอลอยากจะเข้าไปเล่นตรงนั้นบ้าง
ตื่นกันหรือยัง ไหนตบมือดังๆหน่อยให้มันลั่นเอ่ออาคารหน่อยได้ไหม เออ ให้เหมือนกับที่พร้อมจะ
โจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดีอีกหนึ่งวิทยากรจิตอาสาร่วมกับโค้ชแมวคำรณสำราญพันธ์โค้ชชายธนากรกิติธรรมและโค้ชโจวิทยาม่วงผา เป็นผู้นำฝึกกีฬาฟุตบอลแบบขั้นพื้นฐานรับรู้เข้าใจและปฏิบัติได้จริงในหอประชุมตรงนี้นอกเหนือจากวิทยากรที่เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วยังมีนายอำเภอโพนสวรรค์ยกพลมาเป็นแรงใจให้กับเยาวชนด้วย
สมาชิกสภา คณะวิทยากรอดีตทีมชาติไทยคณะครูโรงเรียนบ้านค้อวิทยาคมเจ้าหน้าที่องค์กรบริหารส่วนตำบลตลอดจนพี่น้องชาวบ้านค้อและตำบลใกล้เคียงทุกท่านครับ ครูอาจารย์ทุกคนนะครับที่ได้ให้ความสำคัญกับเยาวชนนะครับจัดการอบรมโดยเชิญนักกีฬาทีมชาติมาเป็นทั้งแรงบันดาลใจและเป็นทั้งผู้ฝึกสอนให้กับเด็กๆในตำบลบ้านค้อนะครับวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีครับเราหวังเห็นครับว่าการกีฬานั้นจะนำพาเด็กๆไปสู่ทั้งความแข็งแรงและการเรียนรู้ระหว่างกันและกันสร้างความเท่าเทียมทางเพศให้เกิดขึ้นรวมทั้งเป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นเยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญของอำเภอโพนสวรรค์ต่อไปในอนาคตโดยเฉพาะตำบลบ้านค้อเนี่ยจะได้เยาวชนที่มีความเข้มแข็งนะครับห่างไกลจากยาเสพติดด้วยมีวินัยฝึกฝนตัวเองแล้ววันหนึ่งพี่ๆเหล่านี้แหละครับที่เป็นนักกีฬาทีมชาติก็จะเป็นตัวอย่างอันดีให้กับเด็กๆให้เขาก้าวไปตามความฝันของเขาความฝันของเขาจะมีหลากหลายครับจะเป็นทางกีฬาก็เป็นเรื่องที่ดีเราก็หวังจะเห็นว่าโพนสวรรค์จะมีนักกีฬาทีมชาติที่มาจากโพนสวรรค์มาจากบ้านค้อของเรา
นายอำเภอโพนสวรรค์ก็คาดการณ์ว่าเยาวชนที่ฝึกฟุตบอลในวันนี้กับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยจำนวน สองร้อย คนจะมีสักหนึ่งคนประสบความสำเร็จบนเส้นทางกีฬาฟุตบอลก็เป็นได้ภาพวันนี้สวยงามชัดเจนในส่วนของงบประมาณที่ดำเนินการในการฝึกฟุตบอลจะทยอยสู่น้องๆในพื้นที่
ตำบลบ้านค้อนะครับก็มีการแบ่งเขตการปกครอง ยี่สิบ หมู่บ้านมีพื้นที่นะครับ เก้าสิบสาม ตารางกิโลเมตรนะครับพี่น้องนะครับใน ตำบลบ้านค้อนะครับก็จะอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง เจ้าของสถานที่นะครับทางท่านผอ.บัลลังก์มะเจียวนะครับเจ้าของสถานที่โรงเรียนค้อวิทยาคมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ท่านได้อนุเคราะห์นะครับสถานที่ให้จัดโครงการนี้ครับ
ผมนายบัลลังก์มะเจียวนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนค้อวิทยาคมนะครับ รู้สึกมีความยินดีนะครับตั้งแต่ได้รับการประสานงานนะครับจากท่านนายกเดือนอนุญาหงษ์นะครับว่าเราจะมีนักฟุตบอลทีมชาตินะครับมาให้ความรู้กับลูกๆหลานๆนะครับในตำบลบ้านค้อของเรานะครับ ในคราวนี้เรามีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษานะครับที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านค้อเนี่ยมาเข้าร่วมนะครับม.ต้นและม.ปลายรวมแล้วสามร้อยหกสิบกว่าคนนะครับ
ผมนายอภิรักษ์ภูมิยันตบุตรนะครับตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนค้อวิทยาคมหลานบ้านเราให้เป็นคนที่มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็ด้านต่างๆ
ฝากถึงหน่วยงานของรัฐก็อยากให้เล็งเห็นในตรงนี้ด้วยเพราะว่าอย่างหนึ่งละเราเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็อบตที่ไกลจากจังหวัดไกลจากตัวอำเภอนะคะแล้วก็น้องๆอ่ะในตำบลบ้านค้อมีทักษะในเรื่องกีฬาเยอะถ้ามีแรงสนับสนุนแล้วก็มีงบประมาณมาตรงนี้อาจจะวันหนึ่งจะเห็นเด็ก ตำบลบ้านค้อไปเป็นทีมนักกีฬาระดับชาติก็ได้ค่ะก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิลคำหยุดนะคะผอ.กองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะคะ มีความยินดีนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆ ที่มีทีมชาติที่ มาร่วมสนับสนุนแรงบันดาลใจให้น้องๆได้พัฒนาศักยภาพในด้านกีฬา ให้ก้าวหน้าต่อไปค่ะ คิดว่าจะมีกิจกรรมดีๆ เช่นนี้ อีก ครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนและจิตอาสาต่างๆมีเป้าหมายอันเดียวกันนั่นก็คือเยาวชนที่ชอบกีฬาฟุตบอลในช่วงเบรกหน้าครับเราจะไปนั่งพูดคุยกับอาจารย์คนแรกของที่นี่สร้างทีมสร้างเยาวชนด้วยแรงกายแรงใจ
ผมกลับไม่ได้ก็คือเสื้อผ้ากีฬาใส่ไม่มีรองเท้าเขาบอกว่าขายข้าวซื้อ ผมสร้างเข้ามาผมก็หนีไม่ได้เลยผมอยู่จนทุกวันนี้เพราะอันนี้แหละขายข้าวซื้อนี่แหละครับ นะครับมันกินใจนะครับ
กลับเข้าสู่ในเบรกที่สองรายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬาทางช่อง T Sports เจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬาต่อเนื่องจากเบรกแรกครับทีมงานของเรายังปักหลักตรงนี้บ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม มาในเบรกนี้เราไปนั่งพูดคุยกับอาจารย์ใหญ่ที่ฝึกฟุตบอลคนแรกที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับเด็กๆแบบรุ่นต่อรุ่นที่นี่ในพื้นที่บ้านค้อ
แต่ที่ผมกลับไม่ได้ก็คือเสื้อผ้ากีฬาใส่ไม่มีรองเท้าเขาบอกว่าขายข้าวซื้อ ผมสร้างเข้ามาผมก็หนีไม่ได้เลยผมอยู่จนทุกวันนี้เพราะอันนี้แหละขายข้าวซื้อนี่แหละครับ นะครับมันกินใจนะครับทุกๆวันนี้ก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ต้องรอบางครั้งนี่รองเท้านี่ผมผมออกเงินให้ก่อน แบบโพนสวรรค์ครับแบบนี้เขายังไม่รู้เลยว่าคืออะไรผมมาใหม่ๆไม่รู้อะไรครับ เขาจัดการแข่งขันนะครับแต่ว่าแถวนี้ไม่มีนะครับเขารู้จักแต่ว่าเล่นฟุตบอลเดิมพันแบบนี้นะมาเดิมพันกันออกคนละ
เออ
สิบยี่สิบบาทนี่ ผมพาไปเตะคืออะไรเขาบอกว่า ไปครั้งแรกก็ได้แชมป์เลยแต่แต่ก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้อยู่ว่างๆนะครับทำนานะครับ
ทำนาคือเป็นอาชีพหลักเลย
ชะ ครับ อาชีพหลักครับแถวนี้ครับ
เตะบอลค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ในขณะเดียวกันสนามก็พัฒนาไปเรื่อย จากตอก็ขุดตอทิ้ง
ครับ
เริ่มมีรูปแบบ
อันนี้เป็นน่าจะถมครั้งที่สามเลยนะครับ
ครั้งที่สาม
อันนี้อบตมาครับ
อืม
อันนี้อบตเข้ามานะครับมาช่วย
อ่ะนั่นก็เป็นรุ่นบุกเบิกของอาจารย์เกรียงไกรนะครับแต่ว่าอาจารย์ก็ยังสอนมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆครับ หลายรุ่น
ไม่หยุดไม่หย่อนแต่ละรุ่นว่ากันไปเรื่อย
ครับ เหมือนกับไม่รู้จะทำอะไรมาโรงเรียน มาโรงเรียนแล้วก็มาสอนกีฬามาโรงเรียนมาสอนกีฬาก็แบบนี้จน ห้าสิบห้าปีเนี่ยอายุก็ห้าสิบห้าแล้วนะครับเนาะ
มาในส่วนของเยาวชนที่ผมเห็นเมื่อวานเนี่ยเด็กเหล่านี้มีกี่รุ่นอาจารย์กี่รุ่นกี่คนออกออกเข้าเข้าไหม อืม
ตั้งแต่ผมเป็นครูมานี่ คนล่าสุดปีหกหกนี่เป็นคนที่ยี่สิบเฉพาะเป็นเรียนพละนะครับ
อาจารย์ก็นับเหมือนกันหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
นับครับผม เขาบอกผมนับ
ยี่สิบคนแล้ว
ครับไอคนที่มาช่วยแมนยูนะคือคนที่ยี่สิบ ครับช่วยแมนยูอยู่นะนี่คนคือคนที่ยี่สิบครับ
อ๋อ อ่าก็จะต้องมีคนยี่สิบเอ็ด
ต้องมีครับ
ต้องมีไปเรื่อยนะฮะ
ครับ ของเราอาจจะไม่ไปเล่นเล่นบอลระดับลีกใหญ่แต่ว่าพวกนี้เขาจะประสบความสำเร็จเรื่องเรื่องนี้นะครับเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรนี่
เรื่อง อ่า อ่ะทีนี้มาศิษย์เอกนี่อุเทนจำปาคนนี้เป็นไง
อุเทนนี่ เป็นกองกลางคู่กับผม
อ๋อเหรอ
ครับ
เล่นคู่กับอาจารย์เลยเหรอ
เล่นคู่กันครับ
อาจารย์ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อ่าผมก็มาใหม่ๆประมาณยี่สิบน่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่แหละประมาณ
อุเทน
อุเทนน่าจะอยู่ประมาณมสี่มห้าแต่ว่าเขาไม่เรียนจบอยู่ที่ที่นี่เพราะว่ามันไม่มีม ม สี่ เนาะเขาไปเรียนจบอยู่ที่สหราชอยู่ที่ศรีสงครามแต่ว่าเขามาเล่นบอลกับผมอยู่
เอาเป็นว่าถ้าลงสนามก็ยืนกลางคู่กันเลย
ครับเพราะว่าอันนี้คือตัววิ่ง
ตัววิ่ง
วิ่งไล่ต่อผมนี่จะเป็นตัวคุมจังหวะ
อืม
เป็นพักบอลเป็นตัวเปิดบอล ถ้าผมไม่มีอุเทนผมก็ไปไม่เป็น
อืม
<laughs> ไปวิ่งไล่ก็ไม่เป็นนะครับแต่ถ้ามีอุเทนไล่ผมก็จะรอ อ่าจังหวะในการพักบอลแล้วก็เปิดบอลลูกไหนช้าลูกไหนเร็วเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับผม
แล้วมามาแยกกันตรงไหนแยกหลังจากที่เขาเข้ากรุงเทพ
เขาเขาเรียนจบ
เรียนจบไปทำงาน
ครับเรียนจบไปทำงานนะครับ
อืมสายอาชีพแล้ว
ครับแต่ติดต่อกันอยู่ถ้าไปกรุงเทพนี่ โทรหาเขานี่เพราะว่าผมแต่ก่อนนี่ไปกรุงเทพไปแล้วไม่เป็นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่เรียกว่าเกี่ยวก้อยกันมาตั้งแต่เล่นฟุตบอลแม้กระทั่งอยู่กรุงเทพไปมาหาสู่กันอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะครับวันนี้เขาทำเขานำโครงการมาอาจารย์อาจารย์ มองถึงลูกศิษย์คนนี้ซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีนำพวกพ้องน้องพี่นำหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเป็นไงบ้าง
ครับ ทีแรกนี่ผมว่าเป็น
ไม่น่าจะเป็นไปได้
ครับมันเป็นไปได้ไหมเอาระดับอดีตทีมชาติมาได้นะเขาก็ไล่มามามา แต่ว่าเวลาทีนี้เขาก็ส่งเรื่องราวต่างๆที่เขา
ประมวลภาพให้เราดู
ครับประมวลภาพให้ดูดู
ทีแรกไม่เชื่อ
ครับก็เหมือนว่าทีมชาติจะเอามาได้ยังไงนะเพราะว่าสนามนี้ไม่มีไม่เคยนะครับไม่เคยทีมชาติ
อ่า ใช่ใช่
เสร็จแล้วผมก็นำเรื่องไปคุยกับทางนายกทีมงานเนี่ยชมรมนี่แหละพวกนี้แหละนะครับที่เขาชอบฟุตบอลเนี่ยครับ
ก็หมายถึงว่ามั่นใจแล้ว
ครับ
มั่นใจแล้วนะ
ครับ
อ่าอุเทนนะฉันจะไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วนะ
อ่า ครับครับ
ก็ก็เป็นงานขึ้นมานะครับวันนี้วันแรกนะครับก็ได้คุยกับอาจารย์เกรียงไกรซึ่งที่เราคุยเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าถือว่าเป็นคน
ครับเป็นงาน ครับ
คนแรกในการฝึกเด็กๆแล้วก็การพัฒนาฟุตบอลมาจนมาถึงวันนี้ก็ยังมีเด็กเมื่อวานผมเห็น ยู สิบสาม ปี
ครับผม
เห็นว่าไปเตะกับทีมดังๆเก่งๆเป็นไงครับผลงาน
ครับครับ ก็ผลงานก็ใช้ได้นะครับเพราะว่า เคยไปเล่นกับทีมอยู่ที่สกลนครนี่ไปครั้งแรกเลยนะครับเขาห้าศูนย์หกศูนย์ ทีมนี่แหละทีมนี่แหละเวลาไปแข่งขันจริงๆนี่ปีปีกว่ามาปั๊บนี่นัดแรกชนะเขาแต่ว่านัดชิงนี่ไปแพ้เขา คือว่ามันเตะวันเดียวนะห้านัดวันเดียวแบบนี้นะ เด็กเด็กของเรามันก็ยังยังไม่นิ่งนะครับเด็กมันนอกเหมือนกับผมคุยกับทางโค้ชเพิ่นนะครับ จินตนาการต่างๆบางครั้งมันก็ยังไม่มีครับอาศัยแรงกำลังแบบนี้แหละครับแดดนี่ก็ไม่กลัวนะครับ
ไปเรียนที่กรุงเทพนะครับ ตอนแรกก็ไปที่โรงเรียนประเทืองทิพย์ครับผม เล่นกรมพละถ้วยกอครับผม ตั้งแต่ตอน สิบสี่
สิบสี่ปี
สิบหก
อ๋อ
ครับผมก็ ไม่ถึงฝั่งฝันเท่าไหร่ครับ แต่ก็เป็นเป็นเกียรติครับผมได้เล่นฟุตบอลของกรมพละครับผม
ได้เห็นทีมชาตินะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนแถวบ้านเรามีความรู้สึกไงบ้างครับ
ภูมิใจที่ได้อยู่ในชุดเป็นสตาฟกับ
อืม
ทีมชาติด้วยนะครับ เขาก็ได้ถ่ายทอดความรู้ มากมายวิธีการ แบบฝึกหรือว่าการเข้าฐานต่างๆครับผม
ม ห้า ขึ้นม หก นะครับ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ เปิดรับสมัครคนที่ไปคัดในตอนนั้นนะครับ ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย คนนะครับ แต่ผมคัดไปติดถึงรอบสองนะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ คนนะครับ นอกนั้นก็คือเนื่องจากผมตื่นเต้นไปหน่อยก็เลย ไม่สามารถเอาฟอร์มที่เรา ที่ฟอร์มที่ดีออกมาได้นะครับ
ตัวเองเมื่อวานกับวันนี้นะเพราะเราได้เป็นวิทยากรร่วมกับระดับทีมชาตินะในการถ่ายทอดวิชาให้กับเยาวชนความประทับใจอะไรบ้างครับ
ได้เรียนรู้จากเขาเราได้รู้นะครับ เราก็ไปบอกเด็กต่อว่าควรทำแบบนี้นะครับ ถูกไม่ถูก ปรับแก้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ บางบางอย่างที่เราไม่รู้เราก็เก็บมา เก็บมาเป็นความรู้ของเรานะครับ เพื่อไปสอนให้กับเด็กๆในหมู่บ้านต่อครับ
สองเยาวชนที่เราสัมภาษณ์คือผลผลิตของอาจารย์เกรียงไกรสอนชัย เขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีดีทั้งนอกและในสนาม และในช่วงเบรกหน้าเราจะไปติดตามวิทยากรอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ที่สนุกกับเด็กๆในภาคสนามกันครับ
ทั้งวันแรกและวันที่สองเนี่ยเราก็อบอุ่นนะครับที่เห็นน้องๆมีความสุขกับการที่ได้ซ้อมฟุตบอลกับทั้งโค้ชแมวโค้ชโจ้โค้ชชายโค้ชโจที่มาให้ความรู้กับเด็กในวันนี้สำหรับในส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่า น้องๆที่มาเนี่ยเขาเขาได้ประโยชน์จากเราเขาสนุกด้วย
เข้าสู่ในช่วงสุดท้ายการตามหาคนสู้กับกีฬาตรงนี้ ช่อง T Sports เจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬา ทีมงานและพี่เชาชาวลิตย่อมดอน ยังปักหลักที่บ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม เป็นวันที่สองของกิจกรรมในการฝึกฟุตบอลแก่เยาวชนในพื้นที่ โดยมีคณะศิษย์เก่าที่จบไปแล้วเป็นผู้ดำเนินการร่วมกับอบต.บ้านค้อ
วันนี้นะครับได้มาจัดกิจกรรมฝึกทักษะฟุตบอลในโครงการอ้ายเฮอน้องครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งผมได้นำอดีตนักเตะ ทีมชาติไทยนะครับนำโดยอาจารย์แมวคำรณสำราญพันธ์ โค้ชโจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดี และก็โค้ชผู้รักษาประตูอาวุโสทีมชาติไทย อาจารย์วิทยาม่วงพานะครับและก็มี โค้ชชายนะครับอดีตนักเตะทีมชาติชุดทีมทีม กิติ ธนากร กิติธรรม ซึ่งวันนี้ผม ได้มา เปิดคลินิกสอนฟุตบอลที่โรงเรียนค้อวิทยาคมนะครับ วันแรกนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับแล้วก็ เกินคาดนะครับที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับ ขอบพระคุณนะครับอบตบ้านค้อนะครับสจโต้งนครพนมนะครับบริษัท King Power นะครับที่มอบฟุตบอลนะครับสามสิบลูกนะครับให้กับน้องๆโรงเรียนค้อวิทยาคมและก็ต้นสังกัดของผมครับบริษัท S Compressor บริษัทสยามพาร์ทเพื่อมามอบให้กับน้องๆโรงเรียนค้อวิทยาคมในวันนี้ครับ โดยรวมแล้ววันนี้ก็คือดีใจครับขอให้น้องๆนะครับตั้งใจฝึกและไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันฟุตบอลระหว่าง วี ไอ พี บ้านค้อ และก็ วี ไอ พี ลูกหนังติดล้อ กับพี่ๆอดีตทีมชาติไทยนะครับ
คณะศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านค้อวิทยาคมได้กลับมาสร้างกิจกรรมในพื้นที่ให้กับน้องๆซึ่งมีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยมาเป็นวิทยากรซึ่งแต่ละคนก็เป็นนักฟุตบอลเป็นต้นแบบแก่เยาวชนที่พบเห็นในและนอกสนามได้อย่างดี
ปีนั้นไปประเทศบรูไน ครับเราไปได้อันดับที่สามมาตอนนั้นผม
ใครเป็นโค้ช
ตอนนั้นอาจารย์หลังอาจารย์วิวิทย์ทิโสภาโค้ชนักเรียนไทยนะครับไปตอนนั้นโอ้โหเต็มชุดเลย
อ๋อ
แชมป์ปีนั้น น่าจะเป็นมามาเลเซียหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะครับมันหลายปีแล้วฮะและตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยลงมั่งไม่ลงมั่งยังไม่ได้เป็นเป็นน้องอะฮะก็คือไม่ได้เป็นตัวหลัก
อืม อายุยังน้อยอยู่
ครับได้เป็นดาวรุ่งประเภทอยู่ในจุดกลุ่มดาวรุ่งได้สัมผัสเกมมั่งอะไรมั่งก็ได้เรียนรู้มา
อืม อ่ะทีนี้ตัดยอดมาตรงนี้เลยพี่แมวนี่ก็ยังทันการแข่งขันฟุตบอลอาชีพของเมืองไทย
ครับ
ปีไหน เป็นเซมิโปรไหม
เป็นเซมิโปรลีก
เซมิโปรก็เล่นด้วยเหรอ
เล่นของการท่าเรือรุ่นผมก็จะมีสะสมสุรชัย
อ่า โอ
นะฮะสุรชัยงวนอภิรักษ์นะครับสุเมธอัครพงศ์ธลินปานสิริที่เล่นแบบกองกลางที่แบบต้องเจอกันบ่อยๆที่ต้องเบียดต้องต้องตัดกันอย่างเงี้ยอยู่ในกลุ่มพวกนี้บอลเราเราตัวเล็กสไตล์เราไม่ดุ
้ ที่ต้องเบียดกันเลยนะ ไอ้สิ
สไตล์เราเป็นบอลแบบคลาสสิกอย่างเงี้ยนะครับมันมันโค้ชบางทีเขาก็ไม่ชอบบอลคลาสสิกสมัยก่อนมันต้องมันต้องดุ
ยิงไม่เข้าประตู ยิงไม่เข้าประตูสิบแล้วกลับมาต่อท้ายคู่ไหนยิงเข้าประตู ไปดื่มน้ำแล้วนี้เวลายิงประตู ใครยิงลูกโด่งสูงเกินกลวยไม่เป็นประตู
วันนี้เราก็เปลี่ยนปรับเป็น tactic group ครับนะให้เล่นร่วมกันจากสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ทำงานสัมพันธ์ร่วมกันดูเมื่อวานนี้เรามาปุ๊บเนี่ยเราก็เน้นที่ basic พื้นฐานนะครับการส่งการรับนะการ control ลูกบอลนะครับการเลี้ยงหลบการยิงประตูสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องทบทวนให้กับน้องๆเข้าไป
แมวนี่เดินทางทั่วประเทศไทยทั้งเตะฟุตบอลทั้งสอนเด็กบรรยากาศของน้องที่นี่เป็นไงบ้าง
อ๋อถือว่าเยี่ยมถือว่าเยี่ยมนะครับคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องๆที่นี่สู้แดดมากนะครับเออผมยังแย่เลยขนาดคนสอนยังแย่เลยแต่น้องๆเด็กๆน่ารักนะฮะไม่หนีไปไหนนะครับใจสู้เนี่ยนี่คือแบบเด็กต่างจังหวัดจะเป็นยังไงฮะคือถ้าเป็นเด็กกรุงเทพเนี่ยสงสัยจะแบบหายแล้วไม่มาแล้วโดนแดดก็จะคงจะหลบกันแล้วนะครับ
พูดถึงโครงการนี้พี่แมวอบตร่วมกับศิษย์เก่าคิดว่าเป็นไงบ้าง
อยากให้มีแบบผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เห็นความสำคัญของกีฬาเนี่ยเด็กๆในในชุมชนนะครับเพื่อเป็นอนาคตวันข้างหน้าเนี่ยน้องๆที่เนี่ยอาจจะเป็นทีมชาตินักฟุตบอลอาชีพ ซึ่งตอนนี้นักฟุตบอลอาชีพเนี่ยสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองได้ คือสนับสนุนครับเห็นด้วยกับโครงการแบบนี้ครับ มีไหม เราคิด สิ่งที่เราคิดอะนะครับ
ทั้งวันแรกและวันที่สองเนี่ยเราก็เราก็รู้สึกว่าว่าดีใจเขาสนุกด้วย อาจจะเอาไปใช้ในอนาคตของเขาได้ได้ด้วยด้วยด้วยตัวของเขาเอง ไม่แน่ครับผมอาจจะเห็นเด็กในวันที่มาซ้อมกับผมนี่แหละอาจจะเห็นโลดแรกในเวทีฟุตบอลไทยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่แน่
ลีกอ่าลีกหรือทีมชาติไม่แน่นะฮะ
ครับแต่ว่าในส่วนของที่บอกว่าระยะเวลามันสั้นแต่เราก็พยายามกระชับที่สุดแล้วก็ให้เด็กได้ประโยชน์มากที่สุดครับ
แต่เชื่อมั่นฮะนะเพราะว่าโค้ชโจ้นะเป็นระดับปรมาจารย์มาสอนที่นี่แล้วผมก็เชื่อว่าเด็กน่าจะไปในทิศทางของอาชีพได้คือเรื่องของฟุตบอลระดับประเทศได้นะฮะในนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ คำถามสุดท้ายก็คือจะเรียนถามว่าจาก การฝึกเด็กในสองวันเนี้ยนะเห็นมีรู้สึกว่าเข้มข้นมากเนี่ยนะคิดว่า เราได้ถ่ายทอดนะเรื่องวิชาการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยคิดว่าเด็กเนี่ยได้ซึมซับมากน้อยขนาดไหนและให้ความสนใจมากน้อยขนาดไหนครับ
อย่างที่เรียนไปครับว่าช่วงเวลาสั้นแต่ว่าเราเราเอาเนื้อเนื้อให้เขาเลย
อืม
นะครับแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเด็กพยายามเรียนรู้จากเราเยอะมาก เด็กตั้งใจที่จะเรียนกับเราเด็กตั้งใจที่จะฝึกกับเรามันทำให้เราได้เห็นว่าเอ๊ะ อย่างน้อยสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาแล้วเขาสามารถที่จะไปต่อยอดกับเขาได้ผมก็เชื่อว่าเขาจะเขาน่าจะเอาไปพัฒนาตัวเองได้ในส่วนที่ที่เราพยายามให้ได้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เท่าที่จะทำได้ในในเวลาสองวันนี้
นั้นโตแล้ว ต้องทำให้ได้มีเวลามีเวลา
รับประกันความอร่อยฮะรับประกันความสะอาดผลิตวันต่อวันเนื้อหมูเนี่ยคัดเนื้อเกรด เอ แน่นอนไม่มีคำว่า ไม่มีคุณภาพ
แนะนำช่องทางที่อุดหนุนสารแซ่บ
เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีก็คือหลักๆก็คือเรามีไลน์ อ่าเราเราก็มีเบอร์โทรของผมเองนะฮะศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์แล้วก็เบอร์ เอ่อก็น่าจะมีอยู่ในแพ็กเกจนะครับอยู่ในในในแพ็กเกจนี้นะฮะ
อ๋อถ้าทุกท่านซื้อไปดูที่แพ็กเกจ
ครับผมดูแพ็กเกจได้เลย
ซื้อเพิ่มหรือ
กินบ่อยๆกินให้ชินแล้วคุณจะกิ่งครับ
ครับผมแน่นอนครับ
เอ้ยคนละอันนี่ไม่ใช่ดิ
ใช่สิ
ชิมบ่อยๆ เออไม่ใช่นี่
ใช่
ลองชิมหน่อยกินให้ชินแล้วคุณจะติดใจนะฮะ
เยี่ยมครับนี่คือ
โอ้โห พี่โจ้ห้าหลาของน้องๆก็ พี อาร์ สินค้าของครัวเรือนแก่ผู้ปกครองที่อยู่รอบขอบสนามเรียกว่าเสียงดังฟังชัดครับ ส่วนการฝึกกีฬาฟุตบอลวันนี้มีทุกตำแหน่งตามที่คณะวิทยากรได้กำหนดวางเอาไว้รวมไปถึงตำแหน่งผู้รักษาประตู
เล่นจนเข้าไปติดทีมจังหวัด ก็เริ่มเล่นตั้งแต่กีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาเขตการศึกษา กีฬาโค้กครับ ใหญ่ก็เป็นกีฬาแห่งชาติรุ่นผู้ใหญ่โตโยต้าไทยแลนด์ครับนะครับแล้วก็จนขึ้นมาเล่นสโมสร ก็มีสโมสรเริ่มแรกก็เป็นสโมสรศาสนาวิทยาถ้วยพระราชทานคอ สโมสรตำรวจ สโมสรโคกบางพระได้แชมป์ถ้วยพระราชทานขอกับโคกบางพระขึ้นเป็นเล่นดิวิชั่นหนึ่งจนได้มาเป็นไทยลีกในนามพัทยายูไนเต็ด ล่าสุดก็มาสังกัดอยู่กับ สมาคมฟุตบอลอาวุโสไทย โดยมีท่านนายกเทพิทักษ์จันทร์สุเทพเป็นนายกสมาคม ดีใจเลยครับที่โค้ชแมวคำรณสำราญพันธ์เป็นคนไปชักชวนผมมาให้มาสอนเด็กในตำแหน่งผู้รักษาประตู ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์และได้มาเอาทักษะความรู้ที่เราได้รับฝึกฝนจากโค้ชต่างๆ มามากมายมาสอนให้กับเด็กๆ เพื่อปูพื้นฐานให้เด็กๆได้การรับบอลที่ถูกต้อง การจับบอลที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งเด็กๆก็มีความตั้งใจดีนะครับ ผมก็หวังว่าเขาจะนำสิ่งที่ผมถ่ายทอดในวันนี้ ไปฝึกซ้อมถ้ายังรักในอาชีพนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรโทรัตน์ ชื่อเล่นชื่อไอติมค่ะ อายุ สิบสาม ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรียนอยู่โรงเรียนบ้านข้องคีชูชาติ หนูอยากจะบอกกับโค้ชโจ้ว่า ขอบคุณที่มาสอนในเรื่องการรักษาประตูที่ดี แล้วก็ได้ประสบการณ์ทักษะอะไรมากมาย หนูจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบัญชาปัญญาคิด อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ อายุ สิบสาม ปี อยู่โรงเรียนบ้านนคีชูชาติครับ ความรู้สึกของโค้ชโจครับ ผมรู้สึกว่าผมได้ประสบการณ์มากขึ้นครับ ได้ฝึกทั้งทักษะทุกอย่างครับ ก็ผมจะปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ ขอบคุณครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เป็นเกียรติด้วยที่ได้รับเชิญนะครับให้มาเป็นวิทยากรร่วมนะครับกับพี่แมวนะครับคำรณสำราญพันธ์แล้วก็น้องโจ้สราวุธชัยคำดีนะครับสิ่งสำคัญคือน้องๆนะครับต้องเอาทักษะตรงนี้ไปเรียนรู้แล้วก็ไปฝึกฝนอีกนะครับแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ก็คือสุขภาพที่ดีของเยาวชนนะครับห่างไกลยาเสพติด เราจะได้เรื่องของทักษะชีวิตเรื่องของการทำงานเป็นทีม
โค้ชชายธนากรกิติธรรมอดีตนักฟุตบอลทีมชาติชุดดรีมทีมเป็นชาวจังหวัดนครพนมหนึ่งวิทยากรที่ให้ความรู้แก่เยาวชนวันนี้ในขณะที่เยาวชนในเขตอื่นๆก็ยังอุตส่าห์เดินทางมาเก็บเกี่ยวศาสตร์ฟุตบอลกับวิทยากรที่เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ผมก็เลยเอาจับมา train ใหม่พื้นฐานใหม่แล้วก็สนับสนุนของงบจากทางร้านที่หมู่บ้านก็มีพี่ปึ้ง
วันนี้ได้ได้นำเด็กมามาเรียนด้วยใช่ไหมหรือ
อ่าวันนี้ก็พาเด็กมาสิบห้าคนครับสิบห้าคนก็ขอขอบคุณพี่อุเทนนะครับที่มีจัดจัดกิจกรรมดีๆแบบแบบนี้นะครับ
อ่า
ช้าๆจับ
โตโยต้านครพนมเรามีคุณเพชรรัตน์นามประกาศเป็นผู้บริหารปัจจุบันนะครับโตโยต้านครพนมเราเองก็ได้มาร่วมสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ มามอบน้ำดื่มให้น้องๆแล้วก็มอบ เงินเล็กๆน้อยๆให้กับทางโครงการนะครับ
ได้ความรู้มากมายครับ
ในความรู้จาก
จากโค้ชโจ้ครับ
โจ้สรายุทธชัยคำดีโค้ชแมวคำรุณสำราญพันธ์อดีตทีมชาติไทยนะ
ครับ ครับ
รู้จักใช่ไหมครับ
รู้จักครับ
ดีใจและก็มีความสุขมากนะครับ เพราะแบบนี้ไม่เคยมีที่ไหนเกิดขึ้นนะครับ ในระดับหมู่บ้านตำบลเล็กๆนะครับ ไม่มีแต่นี่คือ เป็นโอกาสที่น้องๆโชคดีมากครับที่ได้มี
บนถนน ที่ยาวไกล
โครงการ อ้ายเฮือน้องครั้งที่หนึ่ง
มองออกไป สุดปลายฟ้า
ซึ่งได้มาจัดที่ตำบลบ้านค้อโรงเรียนค้อวิทยาคมนะครับอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
แสงตะวันส่องออกมา
ต้องขอขอบคุณรายการลูกหนังติดล้อพี่ชาวลิตย่อมดอนนะครับ
ทำให้ฟ้า ดูสดใส
ที่
ในวันนี้
ร่วมเดินทางมาถ่ายทำ
ที่เธอเศร้า
สกู๊ปให้กับผมที่โรงเรียนค้อวิทยาคมในวันนี้นะครับ
มีความเหงา ในหัวใจ
สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับ
น้ำตา ที่เคยไหล
โดยสวัสดิภาพ ทุกคน happy มีความสุขสำหรับกิจกรรมอ้ายเฮอน้องครั้งที่หนึ่งขอบคุณครับ
แต่หัวใจ ต้องไป ต่อ ขอให้เธอจงเข้มแข็ง
ปรบมือให้กับชาวลิตย่อมดอนลูกหนังติดล้อช่อง T Sports เจ็ด
ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้ เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล